คุณกำลังฟัง Thairath Podcast เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร สวัสดีค่ะได้เวลาเจอกันใน How to รักนะคะรักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันค่ะพี่อ้อยอัปเดตเรื่อยๆทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะคะและเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนที่ฟัง How to รักกันอยู่คงจะเริ่มรับวัคซีนกันแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างมีผลข้างเคียงเยอะขนาดไหนแต่ยังไงก็อยากให้แข็งแรงแข็งแรงไปด้วยกันนะคะท่านนายกแถลงการล่าสุดเราจะอยากเปิดประเทศกันเต็มๆอีก120วันข้างหน้าและก็จะมีการกระจายวัคซีนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ไม่ว่าจะรับวัคซีนครบหรือยังการ์ดตกไม่ได้เช่นกันต่อให้รับวัคซีนครบก็อย่าจบกับหน้ากากนะคะยังต้องตั้งการ์ดให้สูงที่สุดร่วมไม้ร่วมมือกันค่ะเพราะรู้ว่าวันนี้นอกจากปัญหาโควิดแล้วปัญหาเศรษฐกิจก็หนักมากเช่นเดียวกันและไม่ใช่แค่ปัญหาเศรษฐกิจอย่างเดียวนะคะปัญหาความรักในยุคโควิดก็เยอะมากอย่างเช่นคำถามในวันนี้ใน How to รักลองดูคำถามของน้องที่ส่งเข้ามานะคะสวัสดีค่ะพี่อ้อยคะหนูมีเรื่องอึดอัดใจมารบกวนขอคำปรึกษาช่วงสถานการณ์โควิดค่ะหลายออฟฟิศก็ประกาศให้ทำงานแบบ Work From Home รวมถึงออฟฟิศของหนูและสามีด้วยที่ประกาศแบบ Work From Home ยาวๆอย่างไม่มีกำหนด ขอเกริ่นก่อนนะคะหนูและสามีทำงานคนละบริษัทแต่ลักษณะงานคล้ายกันเลยคือเป็นเซลล์ลูกค้าหลักของเราอยู่ในพื้นที่สีแดงเป็นส่วนใหญ่ก็เลยทำให้เราลงพื้นที่ไม่ได้ต้องทำงาน Work From Home และก็ขายงานผ่านวิดีโอคอลนะคะหลายคนก็เป็นแบบนี้นะสู้ๆนะอีกอึดใจเดียวนะคะในช่วงวิกฤตแบบนี้ยอดขายของแฟนหนูลดลงไปเยอะเขาเองเริ่มเครียดปัญหาก็เลยเกิดจากตรงนี้แหละค่ะตั้งแต่เข้าเดือนที่2ของการ Work From Home หนูสังเกตว่าเขาหงุดหงิดบ่อยขึ้น ทั้งหงุดหงิดตัวเองและหงุดหงิดใส่หนู หนูเดาว่าเครียดจากยอดขายที่ลดนั่นแหละซึ่งตัวหนูเองยังประคองยอดขายพอไปได้ก็เลยอาจเกิดข้อเปรียบเทียบในใจเขาอยู่เหมือนกันหนูเองได้แต่ปลอบใจเขาค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามสถานการณ์ดีขึ้นทุกอย่างก็น่าจะขยับขึ้นดีขึ้นเองนะแต่เขาก็ยังดาวลงเหมือนเดิมเราอยู่กันในคอนโดห้องเล็กๆค่ะพี่ปัญหาต่อมาที่เจอคือมันไม่สะดวกเวลาที่เราต้องโทรหรือวิดีโอคอลหาลูกค้าพร้อมๆกันเสียงคุยมันจะตีกันค่ะแล้วเขาก็จะบ่นทุกครั้งว่ารำคาญเสียงหนูตามด้วยความหงุดหงิดอีกเช่นเคยรวมถึงด้วยความที่เรามีอาชีพเป็นเซลล์อะค่ะพี่หนูก็ต้องจ้าจ๋าจ้าจ๋าเอาตรงๆคือต้องใช้เสียงสองบ่อยๆจะเล่นมุกเอยหรือทำยังไงก็ตามให้ลูกค้ารู้สึกเป็นกันเองสนิทใจและซื้อของของหนูแต่ทำให้สามีรำคาญค่ะเขาเริ่มมีถ้อยคำรุนแรงใส่หนูเช่น เวลาคุยกับลูกค้าทำไมต้องดัดจริตโอ้พูดดีๆไม่ได้หรือไง เสียงสองเนี่ยเหมือนลูกค้าเป็นเสี่ยเลี้ยงเลยนะ แรงค่ะพี่และความหงุดหงิดจากที่แรกเป็นแค่ช่วงงานเริ่มลามมาเป็นชีวิตส่วนตัวหนูรู้สึกว่าช่วงนี้เขามีแต่พลังลบทำให้บรรยากาศในห้องอึดอัดมาก ขนาดพี่ฟังอยู่ยังรู้สึกว่าเราอยู่ในพื้นที่เล็กๆแล้วก็ยังอึดอัดไปด้วยเลยนะคะรวมถึงเราไม่เคยต้องอยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันทุกเวลาแบบนี้ล่าสุดเขาเองบอกว่าเขาเบื่อหนูอยากมีเวลาส่วนตัวอยากแยกไปอยู่คนเดียวซึ่งสำหรับหนูแล้วการแยกออกไปอยู่คนเดียวนอกจากจะไม่แก้ปัญหาแล้วปัญหาเดิมที่มีอยู่จะยิ่งแย่กว่าเดิมและกระทบความสัมพันธ์ของเราแน่นอนนะคะอยากปรึกษาพี่อ้อยค่ะหนูควรคุยกับเขายังไงดีเพื่อไม่ให้ต้องแยกไปที่อื่นและก็ขอวิธีการทำงานและใช้ชีวิตด้วยกันตลอดเวลาแบบทะเลาะกันให้น้อยที่สุดค่ะพี่ขอบคุณพี่อ้อยล่วงหน้านะคะ นะโควิดกับชีวิตรักก็เป็นปัญหาอีกแบบค่ะจำได้ว่าเคยเล่าให้ฟังใน How to รัก EP ก่อนๆนะคะเคยมีคนถามพี่อ้อยว่าส่วนใหญ่ปัญหาความรักในช่วงโควิดเป็นเพราะใกล้ไปหรือไกลไปคนที่แฟนอยู่ไกลค่ะก็ลำบากใจอีกแบบเดินทางไปหากันก็ยากเย็นนะคะได้แต่เปิดจอไว้เลยรอเจอหน้ากันกอดทิปกันไปค่ะแต่มีอีกเยอะเลยที่ปัญหาความรักเกิดจากความใกล้ไป ถึงขั้นทำให้ชีวิตคู่หย่าร้างก็มีมานักต่อนักนะคะอย่างในประเทศจีนเนี่ยจำได้เลยว่ามันมีข่าวว่าอัตราการหย่าร้างมากขึ้นกว่า300คู่ช่วงที่ต้องอยู่บ้านช่วงโควิดนี่แหละค่ะเพราะชีวิตต้องปรับตัวเยอะมากอบอุ่นจนเริ่มอึดอัดไหนจะภาวะเครียดเรื่องของเศรษฐกิจค่ะความรื่นรมในชีวิตก็เลยน้อยลงไปและระวังนะคะภาวะอากาศช่วงนี้เนี่ยพอเข้าสู่หน้าฝนอากาศครึ้มๆคนจะยิ่งซึม และวันนี้นะคะถ้าทำไหวนะน้องนะลองหาเวลาออกไปข้างนอกด้วยกันบ้าง วางงานไว้ที่บ้านค่ะเปลี่ยนที่หายใจบ้างสวนสาธารณะก็เริ่มเปิดแล้วค่ะจะไปเดินไปวิ่งให้สมองไม่จำเจเชื้อไม่ได้เข้าจมูกเราว่องไวหรือเข้าจมูกเราได้ง่ายขนาดนั้นเราเปิดประตูออกไปนอกบ้านเตรียมทุกอย่างให้พร้อมค่ะหน้ากากเจลแอลกอฮอล์แค่ตอนนี้เราดูแลร่างกายอย่างเดียวไม่ได้ละเราอย่าละเลยสภาวะจิตใจนะคะขอเวลาเขาสัก1 ชั่วโมงเธอเหนื่อยเนาะไปเดินเล่นกันเถอะไปวิ่งเป็นเพื่อนหน่อยนะถ้าเขาบ่ายเบี่ยงที่จะไปน้องก็ไปคนเดียวค่ะไปหาโลกส่วนตัวบ้างและให้เขาได้อยู่ในโลกส่วนตัวของเขาบ้าง คนรักกันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่โลกส่วนตัวถูกเบียดให้เล็กลงความอึดอัดก็จะเกิดขึ้นคนรักกันไม่ใช่ลมหายใจของกันและกันนะคะเราต่างมีลมหายใจเป็นของตัวเองแค่มีความสุขในการหายใจใกล้ๆกันเราทุกคนยังคงต้องมีโลกส่วนตัวสลับกับโลกส่วนเราอย่ามีแต่โลกส่วนเราจนเขาอึดอัดการจะเปิดใจคุยกันก็เป็นเรื่องดีนะคะแค่ตอนนี้นะพี่ว่าวิธีเดียวใช้ไม่ได้ต้องลองใช้หลายๆวิธีไปพร้อมๆกันนะคะหาพื้นที่ระหว่างกันอาจเริ่มจากตัวเราก่อน ตั้งเวลาทำงานของตัวเองมีเวลาพักกลางวันด้วยนะคะมีเวลาเลิกงานเพื่อเป็นกิจกรรมของที่บ้านไหนลองหาซีรีส์มาดูด้วยกันซิเล่นเกมด้วยกันให้ได้หัวเราะด้วยกันบ้างทั้งหมดอยู่ที่วิธีการบริหารจัดการค่ะ แต่ก่อนเนี้ยเฮ้ยนอนกอดกันบ่อยกว่านี้หรือเปล่าลองคุยกันซิถามเขาว่าเหนื่อยไหมเอ๊ะเราเหนื่อยจังเลยเธอกอดเราให้แน่นขึ้นอีกนิดได้ไหมช่วงนี้ใจคอไม่ค่อยดีคือพี่รู้สึกว่าการหยอดการอ่อยเอาพูดตรงๆนะคะยังสามารถใช้ได้กับคู่สามีภรรยา ไม่แน่ใจว่าคู่น้องเนี่ยมีวิธีการในการใช้ชีวิตคู่กันยังไงด้วยนะแต่สัมผัสช่วยได้เสมอนะคะคนที่มีรักทางไกลอยากกอดกันแทบตายแต่กอดกันไม่ได้น้องกอดกันได้ง่ายๆช่วยใช้โอกาสแทนคนอื่นด้วย บางวันค่ะเปลี่ยนวิธีการสื่อสารส่งไลน์เพื่อไปบอกรักขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เราตื่นขึ้นมายังเห็นเขาอยู่ตรงนี้เธอช่วยดูแลตัวเองดีๆให้เราด้วยนะ เวลาที่รู้ว่าเขาเริ่มหงุดหงิดไม่พึงพอใจ น้องหลีกเลี่ยงการปะทะเลยค่ะ ไม่มีใครจะทะเลาะกับคนที่ไม่อยากทะเลาะด้วยได้และคนขอโทษก่อนไม่ใช่ว่าเขาผิดนะคะแค่เขารู้ว่าอะไรมีค่าเกินกว่าจะมาเผาผลาญเวลาด้วยการทะเลาะกันนะคะ ในวันที่อารมณ์ดีๆค่อยเปิดใจคุยกัน เธอไม่ต้องห่วงนะบ้านเราทำงานทั้งคู่ยังไงบ้านเราก็ไม่ลำบากหรอกกระเป๋าเธอกระเป๋าฉันกระเป๋าใบไหนพร่องไปเราก็ช่วยกันเติมไม่ต้องห่วง ถ้ารู้ว่าการคอลกับลูกค้าในห้องเดียวกันมันไม่สะดวกนะคะน้องลองมองหาพื้นที่อื่นที่เราสามารถทำงานได้ไหมเอ๊ะแอบไปคุยในรถได้หรือเปล่าอันนี้พี่เสนอดูเฉยๆสวนแถวๆคอนโดร้านกาแฟสารพัดพื้นที่ที่สามารถเพิ่มพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันให้ความคิดถึงได้ทำงานบ้างอะค่ะแต่ก่อนต่างคนต่างทำงานพอมาเจอกันมาแลกเปลี่ยนสุขทุกข์สารพัดจะเรื่องเล่าที่แบบเฮ้ยเธอเจออะไรมาเราเจออะไรมา คือตอนนี้ไม่รู้จะเล่าอะไรค่ะเพราะเราเห็นกันโดยตลอดเขาชอบทานอะไรสั่งมาให้เขาบ้างหรือแม้แต่ เหนื่อยไหมเธอนวดคอนะนวดคอหรือช่วยนวดตัวให้เขาผ่อนคลายบอกว่าเธอช่วยเทสให้หน่อยดิฉันพอจะเป็นหมอนวดได้ไหมอ่ะเผื่องานนี้มันไม่ work จะไปเป็นหมอนวดแล้วนะทีเล่นทีจริงลองเอาบทสนทนาของเราออกไปจากเรื่องงานบ้างอะค่ะเพราะนี่คือบ้านของเราอย่าให้งานกินเวลาของครอบครัวเราไปทั้งหมดนะคะลองบริหารจัดการเวลาในแต่ละวันอย่าให้โลกส่วนเรามันแบบโอ้โหใหญ่โตเหลือเกินนะคะคนเราต่างคนต่างที่มาพอจับมาอยู่ใกล้ๆกันบางทีความอึดอัดสามารถเกิดขึ้นได้นะคะค่อยเป็นค่อยไปก่อนยังไม่ต้องไปพูดถึงว่าเฮ้ยแยกกันอยู่ยังไงดีหรือไม่ดียังไงแค่ลองดูในนี้ก่อนหาพื้นที่ของกันและกันตามสมควรพอกระทบกระทั่งกันน้อยลงความสุขน่าจะมีพื้นที่มากขึ้นทะเลาะกันเมื่อไหร่ให้บอกตัวเองเอาไว้ค่ะ เราต้องใช้โอกาสแทนคนที่ต้องไกลกันคนมากมายค่ะที่โควิดทำให้พรากจากคนที่รัก ดีแค่ไหนคะที่น้องและแฟนน้องยังแข็งแรงบางคนเข้าโรงพยาบาลไปอ่ะตอนเข้าเนี่ยเดินไปนะคะแต่ตอนกลับออกมาเนี่ยต้องนอนออกมา เรายังสุขกายสบายใจทำไมไม่เห็นคุณค่าสิ่งที่เรามีล่ะคะว่าโชคดีแค่ไหนนะที่มีคนที่รักอยู่ใกล้ๆจะทะเลาะกันเพื่อทำลายบรรยากาศทำไม เคยอ่านเจอค่ะเขาบอกว่าให้เราดูแลความรักเหมือนเม่นพอใกล้กันเกินไปหนามก็จะทิ่มแทงกันจะหนามเธอหรือหนามฉันก็ตามถอยออกมาอีกหน่อยค่ะให้ยังเห็นกันแต่หนามแหลมคมของเราไม่ได้ทำร้ายเราทั้งคู่มากจนเกินไป ค่อยๆนะคะตั้งสติในการอยู่ข้างๆเขาถ้าหึงเราว่าทำไมต้องคุยด้วยเสียงแบบนี้ก็ถามเขาเลยว่านี่เธอกลัวเราจะไปอ่อยเสียหรือไงไม่ต้องห่วงหรอกคนที่ฉันอยากอ่อยที่สุดก็คือเธออยู่แล้วหัดหยอดบ้างเล่นบ้างคือตอนนี้รอบข้างเครียดมากอยู่แล้วค่ะ ลองดูนะได้ผลเป็นยังไงส่งข่าวพี่อ้อยด้วยนะคะอยากให้คู่ของน้องรักกันมากพอจะเดินหน้าต่อในยุคโควิดที่ชีวิตวันนี้ไม่มีอะไรง่ายค่ะพี่กล้าพูดเลยแต่เราต้องใช้สติในการประคองความรักของเราให้ได้ขอบคุณคำถามของน้องนะคะเชื่อว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับอีกหลายๆคู่ที่โควิดทำให้ชีวิตรัก เกือบจะพังอยู่แล้วเพราะเราอยู่ใกล้กันมากเกินไปและอย่าลืมค่ะคู่รักไม่ใช่คู่แข่ง ไม่ต้องแย่งกันเอาชนะหลายๆครั้งการทะเลาะกันเกิดขึ้นเพื่อการเอาชนะอีกฝ่ายและเรายังต้องมีหลักสูตรนี้เสมอนะคะรักกันยังไงทุกคู่มีความต่าง ความต่างเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาคิดต่างจากเราเขาผิดอันนี้แหละจะเริ่มมีปัญหาเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันให้ได้เจอโจทย์ยากจะได้รู้ว่าเรารักกันมากแค่ไหนนะคะขอบคุณมากเลยใครอยากจะคุยกันใน How to รักส่งเรื่องราวของคุณมาได้ก่อนนะคะใน howtorakpodcast@gmail.com แล้วก็มาติดตามฟัง How to รักกันได้ทุกช่องทางแบบไทยรัฐออนไลน์ก็ฟังได้ Thairath Podcast ทาง Podbean Joox หรือ Spotify ได้หมดเลยเจอกันใหม่ใน How to รัก EP ต่อไปขอบคุณทุกคำถามที่เป็นประโยชน์ต่อวิธีคิดของหลายๆคนเหลือเกินเจอกันใน How to รักนะคะสวัสดีค่ะ How to รักรักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร